ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนครับ คลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดสูตรโครงสร้างให้พี่น้องเบิ่งครับ สูตรโครงสร้าง งวดวันที่หนึ่งเดือนสอง สองห้า หกหกครับ สูตรนี้ก็ ใส่หลักหน่วยหลักหน่วยบนครับมาตั้ง สูตรหลักหน่วยบนมาตั้ง ก็ดึงเก้ามาครับหลักหน่วยบนคือเก้าเก้ามาตั้งแล้วก็เดินแต้มครับเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ด เป็นแปด เดินครบแล้วเขาก็มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับสี่ชุด ชุดที่แรกก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง ชุดที่สองก็คือสองสามสี่ ชุดที่สามก็คือห้าหกเจ็ดชุดที่สี่คือแปด วันนี้ก็เอาชุดที่หนึ่งนี่มาจับชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ครับชุดที่สองนี่มาจับชุดที่สาม ชุดที่สี่ ชุดที่สามมาจับชุดที่สี่ครับ ทั้งหมด มันสิได้สิได้อยู่สามสิบห้าชุดครับ สามสิบห้าชุด มันก็หลายครับ แบบนี้เขาก็มีวิธีตัดครับคือสูตรตัด สูตรตัด ก่อนสิเข้าไปเมืองสูตรตัดครับพี่น้องก็มาฝากคำเตือน คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ครับก็กดติดตามได้ในช่องนันสูตรโบราณครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือน ครับวันนี้ก็มาเบิ่งสูตรกันเลยครับสูตรตัด สูตรตัดนี่ก็ ก็สูตรเดิมๆครับพี่น้องเป็นสูตรเก่า เพราะว่ามันก็เข้าดีครับแต่ละงวดก็เข้าคือเก่าแต่ว่า มันก็มาขึ้นอยู่กับสูตรนี้ ถ้ามันออกอยู่ใน ถ้าเลขมันออกอยู่ในจัง ในในสูตรแรกอย่างสี่คือสูตรเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือบ่ถือครับ ก็คืองวดที่แล้วมันก็ออกมา หนึ่งเก้ามันก็บ่ถือครับเพราะว่าได้บ่ได้เอาเลขมาจับกัน ในแต่ละสูตร มันก็สิมาถืออยู่ที่สี่เจ็ดครับเพราะว่ามันจับกัน สี่เจ็ด นี่สูตรตัดก็คือ สูตรนี้ครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบน คือเก้าเอาเก้ามาตั้งครับ เดินแต้มเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองให้มันได้สี่แถวสี่สี่หลักครับ แล้วก็มาเดินแต้มแถวที่สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้า เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดลงมาเรื่อยๆครับคือสูตรสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าผมสิบ่จับสูตรสามเหลี่ยมผมสิเอามาจับสูตรโครงสร้าง แบบนี้ตัวเด่น ก็คือตัวสุดท้ายแถวที่หนึ่งครับ อันนี้ก็คือตัวแรกแถวที่สองครับ เอาเป็นตัวเด่น สูตรนี้ผมสิเฮ็ดเป็นสูตร สูตรสูตรที่หนึ่งครับ สูตร หนึ่ง มันสิมีอีกสูตรวิธีตัดอีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้เราได้ตัวเด่นแล้วคือสองกับสาม ก็เอามาตัด เอามาตัดสูตรนี้ครับ สูตรโครงสร้าง เริ่มแต่สองครับสอง ตัวใดมีสองวงไว้ครับ สามครับ นี่ครับ สาม ครบแล้วบัดนี้สูตรตัดสูตรต่อไปครับ ก็นี้บ่พ้นหลักหน่วยบนครับ คือเก้า เก้าบวกแปด แปดคงที่ครับ เป็นสิบเจ็ด เอาเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาศูนย์ศูนย์บวกสาม ได้สามครับ สูตรที่สอง คือหลักแสนครับ หลักแสนคือแปด บวกเก้าคงที่ครับ ได้สิบเจ็ด เอาเจ็ดครับเจ็ดเดือนแต้มเทละแต้มเป็นแปดเป็นเก้าครับ สูตรที่สอง เอาได้เด่นมาแล้วครับ หนึ่งสองสาม เนี่ยมันซ้ำกัน ก็เป็นตัวเดียวครับ ตัดทิ้งตัวหนึ่งไปเลย ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าได้เด่นมาอีกห้าตัวมาตัดสุดที่วงกลมไว้เนี่ยครับ เริ่มแต่เจ็ดครับ เจ็ดมีเจ็ดอย่างเจ็ดสองสองเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม สาม สามนี่ก็สิได้หมดเลยครับ เก้าสาม หนึ่งสาม สามห้า สามหก สามเจ็ดไปสามแปด แปดครับอันนี้แปด สองแปด เก้าครับ สองเก้าสอง นี่ครับ ต่อไปครับ สูตรตัด สูตรต่อไปคือเป็นเลขคงที่ครับ คือสี่ ห้า เจ็ดแปดเก้า ก็มาตัดสุด ที่ดึงออกมาเนี่ยครับ เริ่มแต่สี่ครับสี่บ่มีครับห้า ห้ามีสามห้าครับ สามห้าตัวเดียว เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด แปด สามแปดสองแปด เก้า เก้าเก้าสาม เก้าสอง เนี่ยครับ มันก็สิน้อยโตลงมาเรื่อยครับพี่น้อง วันนี้สุดที่ สุดตัดสุดต่อไปครับ ก็คือ สูตรเด่นสูตรนี้ครับ ที่ให้พี่น้องเอาสูตรนี้ สามตัวบนกับสองตัวล่างครับ ให้พี่น้องมึงตัวใดมันแต้มสูงกว่าหมู่เอาตัวนั้นมาครับ วันนี้ก็ได้เก้าคือเก้าครับ เก้ากับมาเมืองสูตรมันครับนี่ นี่ล็อกเก้า คือเด่นเทียบล็อกแหละครับ เก้ามันก็ได้ศูนย์สามหก เก้า เท่ากับศูนย์สามหก ก็มาตัดสุดนี่ครับสุดที่วงกลมไว้นี่ ศูนย์ ศูนย์บ่มีเลยครับ สาม สามก็มีสามเจ็ดครับ สามแปด สามห้า เก้าสาม หก หกบ่มีเลยครับ เนี่ยครับมันก็สิได้เด่นมาสี่สุด มีสามเจ็ดสามแปดสามห้า เก้าสาม สี่สุดนี่ก็เป็นเด่นสุดครับเด่นสุด ตัวรองกับ สองเจ็ด สองแปด <coughs> สองเก้า เนาะ สองเก้า เป็นตัวรองไปครับ ตัวเด่นนี่ผมสิเน้นให้อยู่ตัวนี้ครับ ตัวเด่น สามเจ็ดสามแปดครับ ตัวรอง สองเจ็ด สองแปด นี่ครับสูตรแรก สูตรโครงสร้างสูตรแรก มีสูตรสองอีกครับ สูตรสองสิเอาตัวนี้ครับ เอาสามตัวนี้มามาตัด ผมว่างวดนี้บ่น่าพลาดครับ งวดนี้ หวยออกวันที่หนึ่ง เลขเด่นประจำวันที่หนึ่ง คือเด่นคงที่เด่นตัวนี้เลยครับ หนึ่ง แปดสอง ห้าเก้า นี่ครับกันพี่น้องนั้นพี่น้องก็เอาสูตรนี้มาตัดสูตรนี้เลยก็ได้ หนึ่งหนึ่งบ่มีมีแปดก็แปดสามแปดสอง สองกับสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ห้าก็คือ สามห้า เก้าก็เก้าสามสองเก้า เนี่ยครับมันอยู่ในนี่แหละ บ่น่าพลาดพี่น้องหาเลขเด่นๆของพี่น้องมาตัดออกครับ สูตรนี้คงสิบ่ผิดซ้ำครับสูตรแต้มสูงนี่บ่น่าผิดซ้ำ เพราะว่างวดที่แล้วมันผิดมันบ่เข้าครับ งวดนี้ผมว่าน่าสิเข้า นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันสูตรต่อไปครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ